สวัสดีครับ วันนี้เรามาลอกงานแหวน ยี่สิบ โลนะครับ ขั้นตอนแรกผสมน้ำยาสูตรพิเศษครับผม แล้วเราก็เตรียมชิ้นส่วนที่เราจะเอามาทำการลอกนะครับ นี่ครับ เทน้ำยาลงไป ใส่ตะกร้านะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเอาขึ้นตอนทองหมดแล้วนะครับ นี่ครับ แค่เทลงไปก็หายหมดแล้วครับ นี่ครับผม เทสให้ดู แป๊บเดียวครับผม ขึ้นมาหายวับ นี่ครับ พอเราแช่ในน้ำลอกเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่น้ำล้างอีกรอบนะครับ แล้วเราก็นำชิ้นงานไปพักไว้ให้แห้งนะครับ นี่ครับผม แล้วเราก็ทำการกรอง กรองเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการใส่โซดาไฟนะครับ ใส่จน ใส่แล้วคนจนให้มันเป็นไข่นะครับ คนให้มันเป็นไข่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ผงซิงค์นะครับ เพื่อให้ผงซิงค์ไปจับทองเราในน้ำนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนนานๆเลยนะครับ ตีให้มันแตก แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันจะเริ่มใสครับ พอเราเห็นน้ำใสแบบนี้ เราเอาไปกรองได้เลยนะครับ เราไปกรองเอาตะกอนนะครับ นี่ครับผม กรองตะกอน น้ำอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ในน้ำนี่ยังมีตะกอนอยู่นะครับ น้ำที่เรากรองทิ้งไว้ แล้วเราก็เอามาใส่บีกเกอร์นะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำร้อน เพื่อให้กรดมันหมดไปครับ จากนั้นเราก็มาตั้งไฟแล้วก็ใส่กรดเกลือลงไปนะครับ เพื่อให้มันทำให้ทองเราบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ นี่ครับผมตะกอนที่ได้หลังจากกัดกรดเกลือ เสร็จแล้วเราก็มาย้ายบีกเกอร์นะครับ เพื่อว่าจะไปกัดด้วยกรดไนตริกต่อนะครับ นี่ครับผมต้มด้วยกรดไนตริก เพื่อให้ตะกอนมันเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ จากสีดำ แล้วเราก็ทำการใส่เบ้าหลอมนะครับ แล้วเราก็ได้ทองมาหนึ่งเม็ดครับ